สวัสดีเจ้า ปามาแอ่ว ตี้แม่น้ำยาวนี่นะเจ้าเนาะ แม่น้ำยาวฝั่งบ้านทุ่งเจริญนะเจ้าเนาะ อันนี้เปิ้นแป๋งบันไดลงแม่น้ำนะเจ้าเนาะ ปามาเดินเลาะสะพานนี่นะเจ้าเนาะ สะพานบ้านทุ่งเจริญนะเจ้า บ่ใจ้ เป๋นอีกหมู่บ้านนึ่งนะเจ้าเนี่ย อันนี้ท่อประปานะเจ้าเนาะ ท่อประปา ท่อประปาส่วนภูมิภาค มาถ่ายพระอาทิตย์ตกน้ำเจ้า พระอาทิตย์ตางตะวันออกนะเจ้า นี่ตางตะวันออกนะเจ้าเนี่ย ตางตะวันออก มาถ่ายฝั่งนี้เจ้า ฝั่งนี้เป๋นฝั่งตะวันตกนะเจ้าเนาะ มาดูฝายน้ำล้น ฝายน้ำล้นเจ้า นี่ส่วนบน ส่วนบนของฝายนะเจ้าเนาะ นี่ด้านล่างนะเจ้าเนาะ แต่ละหมู่บ้านจะมีฝายเจ้า ฝายกั้นน้ำเจ้า ฝายชะลอน้ำ ฝายกั้นน้ำไว้นะเจ้าเนาะ โชคดีเจ้า อยู่บ้านใก้น้ำใก้ต้ง ก็มาถ่ายน้ำนะเจ้าเนาะ แต่ถ้าหน้าแล้งนี่จะบ่ค่อยมีน้ำนะเจ้าเนาะ จะบ่เห็นนะเจ้า จะบ่เห็นฝายน้ำล้นนะเจ้า จะบ่เห็นน้ำเจ้า จะมีแต่ฝายเปล่าๆ ไม่มีน้ำนะเจ้าเนาะ เอ๊ะ นี่เปิ้นบ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ว่าเปิ้นดูดน้ำออกมานี่หยังนะเจ้าเนาะ ก็เพราะเปิ้นกั๋วล้น ล้นเข้าบ้านเจ้าเนี่ย เปิ้นดูดน้ำต้าออกมาเจ้า ตรงเนี้ยเจ้า คงจะเป็นตางเทศบาลนะเจ้าเนาะ ตางเทศบาล ฝายน้ำล้นที่บ้านต้ง ที่บ้านต้งนะเจ้าเนาะ แต่ถ้าชื่อเต็มเพิ่นนี่ทุ่งเจริญเจ้า พามาชมฝายนะเจ้าเนาะ อยู่สะพานตรงนี้ไทยนะเจ้าเนาะ มาถ่ายฝายน้ำล้นบ้านทุ่งเจริญนะเจ้า ก็จะปาเปื้อนๆ ดูฝายน้ำล้นของแม่น้ำยาวนะเจ้าเนาะ หลายๆ ตี้นะเจ้าเนาะ แต่ละตี้ก็บ่เหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ของบ้านหนองลายนี่จะเป๋นฝายทดน้ำนะเจ้า เป๋นแบบฝายทดน้ำ นี่บ้านทุ่งเจริญนี่เป๋นแบบนี้นะเจ้าเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป๋นแบบนี้นะเจ้าเนาะ ขอบคุณนะเจ้าตี้มารับชมเจ้า คลิปนี้ก็มีเต้าอี้นะเจ้า